สวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกแล้วกับบ่าวเชนครับมื้อนี้อยู่ทงไฮ่ทงนา คือเก่าพี่น้องไก่ก็อยากหัวอาหาร คนก็อยากข้าวกำลังเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดหยังกันนั่นเอ้ยโอ้ก็ไปว่างแค่ขี้ไก่เนาะตักก็เอาไปลงจุ่มอีก
กินแซ่บ
โอ้
ไข่ไก่ออกมาจากดาคือกิน
กำลังเฮ็ดแนวกินพี่น้องเอ้ย
ฮะ
หึ
ไปถามว่าไข่ไก่ออกมาจากดากคือกิน
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้ ยำแซ่บ
มีแต่แมงวัน
ๆยำอันเล็บมืออีหล่า
กินได้เลยนี่มันสุกเลยนี่
เล็บมือนางเฮ้ยไปหากินให้มันด้วนให้มันอันนั้นแน่
โบข่อยว่าฟังแค่ว่ามันสุกแล้ว
จักหน่อยหนึง อยู่มื้อนี้อยู่ทงไฮ่ทงนาครับฝนก็ตกเบิดมื้อพุ่นน่ะแมงวันก็ว่า
สวัสดีค่ะ
โพดโพแมงวันพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
โอ้ยยังกินเลยที่ก่อน
บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกคือเก่าหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ทงไฮ่ทงนา
มันเป็นห่วงโซ่อาหารอยู่เลย
บรรยากาศ ครึ้มฝนกำลังแม่ออกค้ำมันปอกผักปอกหญ้าไปซะก่อน
ล้างก่อน
เฮ็ดแนวกิน แซ่บๆมื้อนี้
ล้างซะก่อนล้าง
ยำเอาหน่วยชุกมันเด้อเอาหน่วยดิบมันใหม่
ล้างอีกล้างบักพริกก่อน
เนาะ ล้างพริกวะ
ฝนมันตกแล้วมันเป็นโรคฉี่หนู
กำลังตำ เฮียง
น้ำจะเททิ้งบ่ น้ำต้ม
น้ำยัง บ่ใส่ดอกเอาแห้งๆนะ โอ้ย
น้ำกระเทียมก็บ่มี
โอ้ยปรุงธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะเอาแซ่บๆบ้านเฮานี่ล่ะ
ว่าน้ำมันสิเผ็ดแห้งเนาะ
ตำบักพริกมันสิเผ็ด เผ็ดแล้ว กำลังสิยำครับพี่น้องครับ
เผ็ดแล้วเบิ่งบักพริก
ยำแม่ออกค้ำ
เบิ่งบักพริก
ปาดหยังใส่อีก
บักเขือเทศ
กระเทียมดง เอาตัวน้อยสุกๆมันเด้อ ยำรวมมิตร
มื้อนี้ฮอดตะวันนางขานมันสุกแล้ว
ยำรวมมิตรครับพี่น้องครับ แซ่บๆครับแม่ออกค้ำ เดี๋ยวถ่าเพิ่นคนก่อน เสียมลง
อันนี้ตัดเหรอวะ
ตัดแล้วดึงแล้ว
ดึงเดี๋ยวมันจะไปดึงไม่ใส่จะที่
ที่เด็ดเฮาอยู่น้ำอยู่ในนี่ก็มีอยู่น้ำในไก่นี่
เออ ใส่ลง
ทีเด็ดของเราอยู่ที่นี่ครับ
กินไก่
มีตีนไก่
บ่ต้องถามว่าเงิน1,000ใส่ได้จักบาทวะ
ใส่ได้เทื่อเดียว
บางคนเขาถามว่าเงิน1,000ใส่ได้จักมื้อ ตอบไปเลยว่า 1 ชั่วโมง
ตอบไปว่า 1 ชั่วโมง หมดแล้วอันนี้ยำนี่ก็เป็น100 200แล้วนี่คืออยากกินนะครับ
ตั้งแต่ตีนไก่ก็100นะมัน
มะนาวลงครับ นี่หน้ามันก็มีหยังก็ใส่ไปกินตามบ้าๆเฮานี่แหละ
ใส่ไป มีปลาแดกมีปลาแดกก็ใส่ปลาแดกไปนำ
แม่นบ่ กินตามบ้าๆเฮานี่แหละครับพี่น้องเอ้ย แม่ว่าคำเฮ็ดสู่กินคือเก่าเปลืองบักนาวเนี่ย เพราะว่ายำมันต้องเปลืองบักนาว
เรามากินสม <laughs> บ่ เขามากินสมเลย
ไอ้คือน้ำปลา
เก็บแล้วบ่จ๊ะ
น้ำตาล ของแซ่บเปรี้ยวหวานไปก่อน กินแบบจุๆใจ ผักซอยใส่ไปวางเทิงมันก็ดำแล้ว
เดี๋ยว ยังยำ
เขียงเขาสิซอยผักอยู่ โอ้ซอยแนวนี้วะ
สวยใส่มือ
โอ้
เขายังมาอยู่หน้าอยู่หน้าเฮ็ดจั่งใดก็กิน กระดาพักซื่อๆยำสักกระเจ้าลงก็ได้ดอก
โอ้น
ถ้าผีก็จักแนวได้เลย
ใส่ไปไง เป็นสีเป็นสันนะเว้ย ย่ำเป็นสีเป็นสันนะครับ
น้ำบางกันนั้นเฮาก็บ่ได้ใส่ น้ำอิหยังก็น้ำกระเทียมดองเฮาบ่มีเฮาอยู่หน้า
นี่ยังอยู่หน้าเนาะ เป็นสีเป็นสันอยู่เห็นว่าก็ได้
มันจะมีสุรสก็พอละ
หอมอยู่ แซ่บบ่ ขาดยัง
เอาเกลือมาเบิ่งเล็กน้อย
ใส่เกลือพร้อม ครับร้อยครับพี่น้องครับ ยำของเรา แซ่บๆยำโอ้หูหมอกไอ้จี้ นั่นแล้ว
มันบ่ถนัดมันต้องเทเออบ่จังสะอาด
มากินยำครับพี่น้องครับโอ้เมือดก็เมือด เป็นอันว่าเรียบร้อยเอื้อนแมงวันมากิน <laughs> ก็เอื้อนยำรวมมิตร เรียกแมงวัน แม่นวะ แซ่บๆครับครึ้มเดี๋ยวกะแดด
เออ
แม่นบ่เดี๋ยวจังหวะสิพาแม่ออกค้ำเพิ่นไปหาหน่อใหม่เดี๋ยวกินยำก่อนครับ กินยำเรียบร้อยก่อนมื้อนี้
เพิ่มพลังก่อน
โอ้ผักม่วนใช่ผักไอ้จี้ คือบ่ม่วนใช่ผัก ถ้านั่งกินแซ่บคักขนาด เดี๋ยวซีมันก่อน ลวกคักไกบ่มันเลยอ่อน
มันเป็นหยังหรอก
ไหลอยู่ แซ่บ กินไก่ สุดยอด แซ่บบ่ โอ้สดน้ำอีก แซ่บบ่
จับ
หวนคิวยังคิวตีนไก่
เจ็บ
แซ่บอยู่ สดน้ำ บรรยายกระดำหัวหน่อยดีแม่นบ่ล่ะ <laughs> เนาะ
อืม อืม
แซ่บอร่อยมากครับ อยู่ทงไฮ่ทงนานี่นะครับพี่น้องพุ่นน่ะ บรรยากาศหลังคอกควายคือเก่าหั่นล่ะ หิมสา เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่นี่พุ่นน่ะ แมงวันตอมเพิ่นคักแน่ แซ่บคือเก่านะครับพี่น้องครับ กินยำ กินแล้วก็สิไปหาพาหน่อไม้ โอ้ พาไปพี่น้องไปหาหน่อไม้ในป่าอีกเช่นเคยคือกัน
เอ้า
แมงวันหลายเหรอ ไปหาหน่อไม้ก่อนครับ เพิ่นก็แมงวันหลาย ซิมให้พี่น้องเบิ่งซื่อดอก มื้อนี้เฮ็ดยำกินซื่อๆ คิดอยาก ไปหาหน่อไม้เนาะ ได้การอยู่
เป็นหยังบ่
ซดน้ำอยู่ โอ้ หิวข้าวบ่เพิ่นเนี่ย <laughs> หิวข้าวบ่
บ่ แค่ยำเฮากินโดนๆเทื่อซื่อๆ <laughs>
แซ่บปานหยัง <laughs> ติดปาก